FM 105 Smile Thailand
ตอนนี้อาจารย์เจษโทณะวณิกอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับวัฒนพงศ์ครับ
โอ้อาจารย์สัปดาห์นี้อาจารย์ฮิตมากเผลอแป๊บเดียว อาจารย์เจษฮิตเสมอมาอยู่แล้วนะครับ แต่สัปดาห์นี้ฮิตหนักขึ้นไปอีก
ครับ
อาจารย์ครับ เดี๋ยวนะก่อนจะเข้าการเมืองไทยที่เข้มข้นมากอาจารย์เจษชวนคุยเรื่องยกเลิกประชาธิปไตยซะงั้นนะครับ แต่ซะอย่างนั้นยังไงเดี๋ยวเจ้าตัวอยู่ตรงหน้าเรานี้แล้ว อาจารย์มองไปที่การเมืองสหรัฐให้ผมนิดนึง เพราะว่าแน่นอนอาจารย์เป็นศิษย์สำนักนั้น
ครับ
แล้วก็จบกฎหมายมหาชนใหญ่โต แล้วดูคุณทรัมป์แล้วเราก็พูดถึงอเมริกา แล้วถามอาจารย์เจตมาตลอด อาจารย์ครับเขาขึ้นในตำแหน่งมายาวๆมาช่วงเนี้ยตลอดมาเนี่ยเกิดข่าวทุกวันอาจารย์เจตจับประเด็นไหนและอยากจะพูดถึงอะไรกับอเมริกาบ้างครับ
คือจริงๆ สิ่งที่เรามองไปที่อเมริกาเนี่ยนะครับ เราจะพบอย่างนี้ครับว่าอันที่หนึ่งเนี่ย เอาละ ถูกผิดดีเลว เวลาที่ประชาชนเขาเลือกใครเนี่ยนะครับ เขามีเหตุผลของการเลือก
อืม
แล้วภายในระยะเวลาหนึ่งช่วงสมัย เขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้
ครับ
ถ้าหากว่าเอาล่ะคุณทรัมป์เลือกไปแล้วให้ทรัมป์ไม่ไหวเว้ย เขาเปลี่ยนไปเลือกคุณไบเดนแต่พอเลือกคุณไบเดนไม่มีอะไรดีขึ้น เขามาเลือกคุณทรัมป์
อืม
เสร็จแล้วมันจะจบละสำหรับคุณทรัมป์ ต่อให้ใครจะอยากได้คุณทรัมป์มากแค่ไหนก็ตามมันจบละ
อือฮึ
แล้ว ยังไงก็ตามเขาก็ต้องไปคิดเลือกคนใหม่ จะอยากเลือกคุณทรัมป์ยังไงก็ตามมันก็จะได้แต่ไปเลือกของพรรค
ครับ
พรรคก็ต้องเฟ้นหาคนถ้าหากว่าคิดว่าไอ้ ลักษณะ DNA แบบคุณทรัมป์เนี่ยเป็นสิ่งที่คนต้องการ
อือฮึ
ก็ต้องไปหามา
ฮะ
นะอันนี้ในแง่ของการที่ประชาชนเนี่ยเขา ถูกผิดดีเลวเนี่ยเขาเลือกแล้วเขาเปลี่ยนได้
ครับ
อันที่สองก็คือว่า เวลาที่เขา โฆษณาหาเสียงอะไรเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาเขาทำเขาทำเลย เขาบอกว่าจะทำ A ทำ B อะไรเขาทำได้มากได้น้อยไงเขาทำนะ
อืม ฮะ
แต่ในขณะที่เขาทำเนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่เป็นความเสียหายกับบ้านเมือง มันจะมีกลไกในการเบรก
ครับ
สมมุติว่าออกมาถึงปั๊บ อย่างเช่นคุณทรัมป์เนี่ยที่เขาทำไป 2-3 เรื่อง มันมีกลไกของมันที่มันเบรกเช่น
อืม
คอนเกรสเบรกบ้าง
ใช่
ศาลเบรกบ้างก็ว่าไปนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อันที่สามเนี่ย
ครับ
มันจะมีการหาเสียงเอาจริงกับหาเสียงเล่น ประชาชนเนี่ยเขารู้
<chuckles> เสียงเล็ก อืม
ไอ้พวกประเภทแบบเอ้ยมึงประเทศอเมริกาต้องมาอันดับหนึ่งกูทำกำแพง
กั้นเม็กซิโก
กั้นระหว่างประเทศกูกับประเทศเม็กซิโกเลยเว้ย
เออ
อันเนี้ย เขารู้ว่า มัน
พูดไปงั้นน่ะ
กึ่งยิงกึ่งผ่านเหมือนหาเสียงเล่นอ่ะ
เออพูดไปงั้นคือพูดใหญ่เกินจริงเพราะว่าสุดท้ายเขาบอกด้วยนะจะให้เม็กซิโกเนี่ยเป็นคนออกเงินทำกำแพงสุดท้ายแล้วเม็กซิโกเขาจะไปออกเงินทำกำแพงทำไมอาจารย์
นั่นน่ะอะไรประเภทอย่างนั้นถูกไหม ใช่อันที่สี่ก็คือว่า
สุดท้ายไม่เกิด อืม
กลไกการตรวจสอบถ่วงดุลคานอำนาจกันระหว่างสามฝ่าย
ครับ
มันยังคงทำงานได้
อ่า
เอาล่ะ บ่อยครั้งเขาอาจจะทำอะไรเกินเลย
ครับ
เพราะเหตุว่า ประเทศพวกที่เป็นระดับมหาอำนาจเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับอาณาจักรของสิงโต ไอตัวสิงโตจ่าฝูงตัวผู้เนี่ย
อืม
มันเห็นใครที่หน่วยก้านดีมันก็ต้องไปซัดคนนั้นแม้กระทั่งลูกมันเองเนี่ยมันยังกัดไว้
ครับ อืม
ถ้าหนักข้อมากๆมันดูแล้วมันรู้สึกว่าหน่วยก้านของไอ้ตัวลูกมันนี่ดีเกินไป
ครับ
มันมีโอกาสท้ายที่สุดวัดรอยเท้าแล้วขึ้นมาเป็นจ่าฝูง ถ้าตัวแม่ตัวเมียตัวอื่นในฝูงเกิดปกป้องดีไม่ดีมันทำร้ายหมดเลย
อืม
เพราะอะไรเพราะมันต้องการเป็นใหญ่อยู่ตลอดเวลา วิธีการเป็นใหญ่ของสิงโตแต่ละตัวก็ต่างกันบางตัวก็โหดบางตัวก็ ลดหย่อนลงมาเพราะฉะนั้นทุกประเทศเป็นหมดครับรัสเซียจีนนะครับอเมริกาเพียงแต่เขาจะเป็นกับใคร
ครับ
หลายคน อาจจะไม่ทันได้นึกนะ ว่าอย่างอเมริกาเขาอาจจะไม่มีดินแดนอะไรอื่นๆที่อยู่ใต้อาณัติ หรือที่เขารู้สึกว่ามันเป็นดินแดนของเขาจึงไม่ได้ทำแต่เฉพาะกับดินแดนเหล่านั้น แต่เขาอาจจะรู้สึกใหญ่โตไปเรื่อยเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนคุมโลก หรืออาจจะไปคิด มาจากตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เอาล่ะเขาเป็นกลจักรสำคัญในการที่จบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ อาจจะทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมีชัยแล้วก็ฝ่ายอักษะเนี่ยพ่ายไป
อือฮึ
อันนี้ถกเถียงกันได้เพราะว่ามันก็มีบางคนบอกว่าพูดกันไม่รู้ว่าจะเล่นวาทศิลป์สำนวนหรือเปล่านะครับ
ครับ
อเมริกาหรือสัมพันธมิตรไม่ได้ชนะสงคราม แต่ฮิตเลอร์แพ้สงครามก็ไปเถียงกัน
อืม ฮะ
ว่ามันแปลว่าอะไร
อืม
แต่นับเนื่องจากตรงนั้นมาอเมริกาเขาก็อาจจะมองไปรอบๆโลกว่าเอ๊ะตรงนั้นมันเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้ก็ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเข้าไปทั่ว
อา
รวมถึงก็สถาปนา บรรดาผลประโยชน์ของประเทศตนไปทั่วประเทศไหนดูแลตัวเองไม่ได้หรือดูแลตัวเองไม่ไหวฉันไปดูแลให้หรือบางประเทศก็ไปกดขี่เขาเพื่อที่จะเอาทรัพยากรเขาเนี่ยมันก็มีนะครับ
อือฮึอืม
แต่ถามว่าภายในประเทศเนี่ยมันก็ได้รับผลสะท้อนเพราะว่าใช้เงินมากนะครับและเศรษฐกิจที่บางทีเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องงัดเอาเงินมาใช้ในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ
อืมๆ ครับครับ
มันก็เลย มีปัญหาบ้างแต่พอเราไปเทียบกับรัสเซียถามว่ารัสเซียไม่ทำเหรอ รัสเซียก็ต้องพยายามรักษาความเป็นสหภาพโซเวียตเดิมไว้
โอ้โฮ อืม
บังเอิญตอนนั้นรักษาไม่ได้แล้วมันแตกแต่พอประเทศหนึ่งยูเครนถ้าเกิดเราไม่ได้มองแบบเอาเข้าข้างใครนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่ายูเครนในฐานะที่เป็นประเทศอธิปไตยประเทศหนึ่งเป็นประเทศอิสระประเทศหนึ่งจะอยากไปเข้าเป็นสมาชิก EU หรือจะอยากไปเข้าเป็นสมาชิกอะไรยังไงก็ได้ ทำไมเขาจะทำไม่ได้ครับ
อืม
ก็เขาเป็นประเทศอิสระเป็นประเทศอธิปไตยประเทศหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
รัสเซียกลับไม่ยอมให้เขาไปทำสงครามกันเลย จีน ถ้าหากว่าฮ่องกงในฐานะที่เป็นเกาะ ที่ บริหารตัวเองมาระดับหนึ่ง
อืม
ยิ่งไต้หวัน แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคนละฝ่ายกับจีนไปแต่ช้านานหลังจากที่ มีการสู้รบกันถูกไหมครับ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งก็อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่ไปฝ่ายหนึ่งไปอยู่ที่ไต้หวันแล้วเหมือนกับเป็นประเทศขาดกันไปเลย
อืม
จีนก็กลับไม่ยอมต้องเป็นจีนเดียวพวกแกทั้งหมดต้องเป็นของข้าข้าไม่ยอมให้แกไปที่อื่น มันต่างไงกันมันไม่ต่างหรอกแต่ใครทำกับใครแค่นั้นเอง คนมักจะบอกว่า ไอ้รัสเซียทำกับยูเครนก็ชอบทำแล้วไงก็มันประเทศข้างกันไปทำแบบนั้นเลยอ่ะกลายเป็นว่าดูเหมือนรัสเซียถูกต้องอีกจีนก็ดินแดนทั้งหมดมันเป็นของจีนไปสมมุตินะครับว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเรานะ
อืม
วันหนึ่งกัมพูชาลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเดิมทีดินแดนเหล่านี้เป็นของขอหมดกูจะเอาคืน เหมือนกับตอนนั้นอิรักลุกขึ้นมาแล้วก็ เข้าบุกคูเวตแล้วบอกว่าดินแดนนี้เคยเป็นของกูมาก่อน
อ่า
เมื่อมันเกิดขึ้นกับเราเราจะรู้สึกไง ในมุมนี้เราก็ต้องคิดนะว่ามันมีเหตุจรมาที่พวกมหาอำนาจทั้งหลายต้องทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
ต้องทำตัวใหญ่โตต้องไปไล่อัดเขาแล้วเขาก็ต้องเอาตัวเขาเป็นหนึ่ง ถ้าในแง่นี้เนี่ยนะครับมันฟังดูน่าเกลียดสำหรับโลกทั้งโลกนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีใครสักคนลุกขึ้นมาบอกประเทศไทยต้องเป็นหนึ่งกูไม่สนประเทศไหนทั้งสิ้น คนเมียนมากลับบ้านไปคนลาวกลับบ้านไปคนกัมพูชากลับบ้านไปกูจะให้คนไทยได้มีงานทำถามว่าในแง่ของประเทศไทยนะเอาแค่ประเทศไทยนะ
โอ้โห
และประชาชนคนไทยเราเนี่ยคนคนนี้ผิดตรงไหน
ฮะ
เขาจะเอาคนไทยไว้ก่อน
อืมอืมอืม
ถูกไหม
ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกไงครับบางเรื่องมันเป็นการเล่นละครบางเรื่องมันเป็นการเสนอ หรือว่าหาเสียงกันเล่นไป
เออ
แต่ไอ้เรื่องที่เอาจริงเอาจังเนี่ย เขาทำหมดแหละแต่ทำแล้วออกมาไม่ดีมันมีกลไกในการแก้
อืม อืมอืม
ทำแล้วออกมาดีก็เดินต่อไป
อืมอืม
นะครับประเทศมันมีสีสันก็จริงแต่มันเอาละไม่ว่าจะเรียกประชาธิปไตยหรือเรียกอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
อเมริกาถ้าจะบอกว่านี่คือ democracy นี่คือประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ คนก็บอกว่า และไอ้ระบบเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยประชาธิปไตยตรงไหนไม่ใช่เลือกตั้งทางตรงถูกไหมครับ
ครับ
เลือกสวประชาธิปไตยทุกคนติติงว่ากล่าวได้หมดและไอ้ที่เรียกว่าประชาธิปไตยมันคืออะไรมันไม่มีอะไรหรอกสังคมนิยมคืออะไรมันไม่มีอะไรหรอกมันเป็นหนึ่งแค่ชื่อสองมันเป็นแค่โครงสร้างแบบที่อธิบายผ่านไอ้ระบบกรีกเดิม
อืม
สามก็คือว่าไปเชื่อว่าไอ้ความเป็นประชาธิปไตยอยู่ที่ต้องมี สิ่งนี้ต้องมีสิ่งนั้นและที่สำคัญที่สุดกูต้องได้พูดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
กูอยากจะพูดอะไรกูต้องได้พูดกูอยากจะทำอะไรกูต้องได้ทำแค่นั้นแหละประชาธิปไตยสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดผมถึงได้บอกว่ามันกระพี
ครับครับ
และท้ายที่สุดเนี่ยวัฒนพงศ์ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่า ถ้าประชาธิปไตย มันพากันเป็นพรรคเป็นพวก
ครับ
ร่วมกันหากิน สถาปนาอำนาจกันขึ้นมาแล้วก็สร้างผลประโยชน์กัน
อืม
แล้วพรรคไหนใครอยากจะทำอะไรก็จับมือกัน
อืม
พอจับมือกันใครอยากจะได้ประโยชน์ส่วนไหนใครจะทำเรื่องนี้เช่นเรื่องชั้น14ทำไปดิใครจะทำเรื่องกัญชาทำไปสิใครจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องขัดกันผลประโยชน์ก็ตบตีกันบ้างแต่ก็ยังจับมืออยู่ด้วยกันเพราะมันคือผลประโยชน์ทางการเมืองที่มันนำมาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตัวกัน
อือฮึ
ถ้าประชาธิปไตยเป็นแบบนี้มีประชาธิปไตยทำไม และถ้าประชาธิปไตยมันนำมาซึ่งความดีหรือสังคมนิยมนำมาซึ่งความดีหรือระบอบอะไรก็แล้วแต่ระบบอะไรก็ตามที่นำมาซึ่งความดีก็อยู่กันไปสิครับ
อืม ครับ
แต่ถ้านำมาซึ่งความชั่วทำไมไม่เลิกมันไปล่ะ
โอ้อาจารย์ดังนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องนี้ร้อนแรงตั้งแต่จันทร์ที่แล้วคุยกันเสร็จอาจารย์ก็ลงถนนนิดหน่อยคือลงไปยื่นจดหมายไม่ถึงกับลงถนนนะอาจารย์ก่อนเดี๋ยวก่อนนะเอาว่าอาจารย์พอไม่เอาประชาธิปไตยทราบว่าอาจารย์ไปออกรายการหลายรายการมากถามว่าทัวร์ก็ลงคนก็วิจารณ์คนก็คอมเมนต์มากมายแต่เราคุยกันทุกสัปดาห์เราย่อมรู้ว่าคือว่ารู้ว่าอาจารย์เจตต้องการจุดพลุ ทีนี้ อาจารย์เอาอะไรมาชวนไม่เอาประชาธิปไตยและจะจุดพลุอะไรครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ผมชวนไม่เอาประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้ว ว่า
ถ้ามันไม่ดี
ถ้าประชาธิปไตยมันคือเปลือก
เข้าใจเข้าใจและอาจารย์จะเอาอะไรฮะ
ถูกไหมครับมันคือกระพี้มันไม่ใช่แก่นเนี่ยนะ
อ่า
ไปเอาประชาธิปไตยมาที่สำคัญก็คือว่าที่เรา รจนากันมาเรื่องอเมริการัสเซียจีนอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
อเมริกามันก็มาจาก อเมริกา ยุโรปอเมริกาจีนอเมริกาอะไรก็ไม่รู้
ฮ่าฮ่า
แล้วเขาก็ก่อร่างสร้างขึ้นมาแล้วเขาก็ต้องหาอะไรสักอย่างมายึดโยงกันแล้วเขาก็บอกว่าประชาธิปไตย ซึ่ง ยุโรปเขาก็เป็นชื่อประชาธิปไตยนี่แหละ
เข้าใจ
แต่มันเป็นรากศัพท์มาจากว่าเดมอสนะครับ
อือหือ
กับเกรโตสใช่ไหมครับ
crazy เครโตสครับ
เดมอสเดโมก็คือประชาชน
อือหือ
เกรโตสนะครับหรือว่า critic มันก็คือการปกครอง
อืม ครับ
ruling มันคือการปกครองโดยประชาชนถามว่ามันต้องชื่อประชาธิปไตยไหม
ไม่จำเป็นหรอกอาจารย์
ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
คุณวัฒนพงศ์เวลาแปลอะไรเขาเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
แปลผิดตลอดอะไร พูดตรงๆนิติธรรมเนี่ยนะครับ
อ่า
ภาษาอังกฤษว่า rule of law มันคือกฎการใช้กฎหมายหรือหลักการใช้กฎหมาย หรือหลักแห่งกฎหมายกฎแห่งกฎหมายก็คือมันเป็น สิ่งใช้กำกับในการใช้กฎหมายครับ
ครับ
มันแปลเป็นนิติธรรมได้ไงตัวธรรมมันมาจากไหนนิตินะมีคือ law ถูกไหมครับ
อือฮึ
rule มันแปลว่าธรรมมาจากไหนอะ
แปลว่า rule แปลว่ากฎอะเนาะอืมอืมอืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ due process of law เนี่ย คือกระบวนการอันชอบด้วยกฎหมายพื้นๆตรงไปตรงมานะประเทศไทยเราไปแปลว่าสุภนิติกระบวน
อืม
Democracy มันคือการปกครองของประชาชนแต่คุณแปลว่าประชาธิปไตยแปลว่าอะไร
ครับ
อธิปไตยมันคืออำนาจสมบูรณ์ในตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
ทำไมคุณไม่ใช้ชื่อเป็นระบอบอำนาจประชาชนอ่ะ
อือฮึ
ก็คุณอยากให้มันสวยหรูคุณถึงได้ตั้งชื่อว่าประชาธิปไตยถูกไหมครับ
ครับ
ผมเนี่ยที่พูดว่าไม่เอาประชาธิปไตยเนี่ยผมมีข้อที่บอกนะที่ผมพูดว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ผมได้ไล่เรียงมาแล้วถูกไหม
อือฮึ
ถ้าพรรคการเมืองจับมือกันแบบนี้ถ้าไม่ทำอะไรเลยถ้าปล่อยให้ อยากทำคาสิโนก็ทำคาสิโนไปอยากทำเลวทำไม่ดีอะไรอยากจะบิดเบือนกฎหมายอยากจะไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมอย่างไรก็พากันเฮโรสารพาไปหมดบ้านเมืองมันลุกร้อนเป็นไฟแบบนี้ไม่มีพรรคไหนทำอะไรเลยอดีตคสช.ก็ไม่ทำอะไร
ฮะ
พวกพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็ไม่ทำอะไรพรรคประชาชนก็ยังไม่ทำอะไรเลยนั่นแปลว่ามัน ล้มเหลวแล้วล่ะ
ครับ
ผมก็บอกถ้าประชาธิปไตยมันเป็นแบบนี้ผมเสนอนะ นี่คือข้อเสนอนะเลิกกันดีไหมครับพี่น้อง
อืมเข้าใจอาจารย์
แล้วขยักสองผมคือถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้ จะมีมันไว้ทำไมเลิกมันไปสิ
อืม
แล้วผมก็ไปพูดหลายรายการนะ ผมพูดผมก็จะเจอคนหัวสี่เหลี่ยม
<chuckles>
ผมบอกว่าเอ๊ะระบอบประชาสุขสันต์มันมีไม่ได้เหรอ
อืม
ระบอบสังคมธิปไตยมีไม่ได้เหรอ
ฮะ
ระบอบธรรมาธิปไตยมีไม่ได้เหรอและที่สำคัญคุณวัฒนพงศ์
ครับ
เราแปล constitutional monarchy ว่าอะไร
อา
constitutional monarchy คือ ราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญบางทีนะผมก็ยังไปติดตามคนอื่นเขา ผมไปใช้ภายใต้ตามคนอื่นเขาบางทีก็ต้องดึงตัวเองกลับมาเพราะว่ามันไม่ใช่ใช้คำว่าภายใต้
เขาไม่ได้ใช้คำว่าภายใต้ในภาษาอังกฤษอืม ใช่ๆใช่ๆก็นามคำหลักคำรอง
มันต้องใช้คำว่าตามรัฐธรรมนูญทำไมใช้ตามรัฐธรรมนูญเพราะว่า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสถาปนารัฐธรรมนูญ
อืมครับ
ย่อมเสมอด้วยรัฐธรรมนูญไม่ใช่อยู่ใต้ไม่ใช่อยู่เหนือรัฐธรรมนูญ
ๆใช่ๆจริงๆเป็นคำหลักด้วย
อยู่เสมอกับรัฐธรรมนูญและพระองค์จะต้อง
เออ
ทรงเอาตนอยู่ในสิ่งที่เป็นครองธรรมที่พระองค์ได้ทรงตราขึ้นสถาปนาไว้นั้นเพราะฉะนั้นก็จะเป็น
ครับ
ระบอบกษัตริย์นะระบอบพระมหากษัตริย์ ตามรัฐธรรมนูญอ้าวผิดตรงไหนอะ
อืม
Constitutional Monarchy คุณไปแปลว่าระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคุณก็อาจจะแปลผิดฝาผิดตัวนะ
ก็พยายามอธิบายอืม
จริงๆมันประชาธิปไตยที่ไหนอะมันคือราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญถูกไหมครับ
ใช่เลยอาจารย์เพราะว่า Monarchy เนี่ยเป็นคำหลัก
พอผมชวนแบบนี้แล้วเสร็จแล้วหลายที่ที่ผมไปพูดนะ
อืม
บางที่นะหัวสี่เหลี่ยมหนักเข้าไปอีกผมพูดถึง3 ครั้งนะ
อืม แต่ตามรัฐธรรมนูญ ครับๆอืม
ว่าระบอบที่ผมคิดว่ามันต้องมีนะเอาไส้ใน สิ่งที่ต้องเกิดแล้วต้องให้ตัวแทนทำให้ได้มีให้ได้คือ1คุณธรรม
ครับ
1คุณธรรมเนี่ยต้องสำคัญที่สุดนะครับ2ก็คือความรับผิดชอบ
อือฮึ
3คือความรู้ความสามารถ4คือสติปัญญาผมบอกว่าจะระบอบชื่ออะไรจะระบบเป็นอย่างไรต้องมีสิ่งเหล่านี้คนหัวสี่เหลี่ยมนั่งเถียงกับผมนะ
อืม
พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกผมจนต้องบอกว่าผมพูดเป็นครั้งที่3นะ
<chuckles>
ว่ามันคืออะไร
เข้าใจอาจารย์ทีนี้เดี๋ยวนะขีดเส้นพักตรงนี้คือเรามักจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับอเมริกาซึ่งไม่แปลกเพราะว่าเรารับวัฒนธรรมตะวันตกอาจารย์คือเราอาจจะใช้อังกฤษหรือหลายคนจบมาจากฝรั่งเศสคือมันก็เป็นไปตามหลักของอินฟลูเอนเซอร์ใครมีอิทธิพลทางความคิดก็แพร่กระจายความคิดออกไปผู้คนก็เชื่อเดินตามซึ่งเอาล่ะถ้าเราพูดถึงอเมริกาคุณต้องพูดถึงลินคอล์นเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นประชาธิปไตยของอเมริกามันของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนเป็นคำคลาสสิกของลินคอล์น และลินคอล์นเป็นรีพับลิกันนะจริงๆแล้วแต่ก็เป็นคนไม่เอาสงครามเหนือใต้จนกระทั่งรบกันไม่เอาทาสว่างั้นเถอะ
ใช่ ครับ ถูกต้องเป็นคนเลิกทาสเป็นคน
เออเลิกทาส
คือทำอะไรสารพัดถูกไหมสุดท้ายก็เอาล่ะถูกยิงตาย
ใช่ ถูกจริงอาจารย์ใช่ ทีนี้เรากลับมาว่า เราจะไปเปรียบเทียบกับอเมริกาเห็นทีว่ามันหัวมังกุฎท้ายมังกรคนละบริบทเอาแอปเปิลไปเทียบกับส้มเลอะเทอะไปหมดแต่ทีนี้อาจารย์เจตกำลังจะชวนเอาอะไรในอนาคตคือหมายว่าคือหมายคนก็ไปตีความว่าเฮ้ยอาจารย์เจตจะชวนให้ปฏิวัติรัฐประหารหรือมันยังไงกันแน่กับสองอาจารย์พูดถึงลุงตู่และอาจารย์ก็พูดถึงลุงตู่ว่าเนี่ยลุงตู่ไปเอาคุณทักษิณกลับมาในวันเดียวกันนั้นเรียกว่าร้อนแรงสองเรื่องพร้อมกันอาจารย์ครับ
ครับ ใช่ คืออย่างนี้คุณวัฒนพงศ์ผมเนี่ยงงมากนะ คือที่ผมบอกว่าคนนอกจากหัวสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยนะ คิดด้วยสิ่งที่เรียกว่าจิตใจที่มันติดอยู่กับที่คือ fixed minded
อือฮึ
ไม่คิดแบบจิตใจที่มันเติบโตและพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแบบ growth minded ไอ้คนที่บอกว่าผมเนี่ยจะเรียกคนมาปฏิวัติเนี่ยนะถ้าผมจะเรียกคนมาปฏิวัติผมว่าพลเอกประยุทธ์ทำไม
อืมอืมอืม
คนมองแต่แค่กระผีกีกว่าผมไปทำงานกับ บรรดาคนที่ปฏิวัติรัฐประหารมาหลายรอบ
อืมอืม
นั่นแปลว่าผมฝักใฝ่การปฏิวัติรัฐประหาร
ฮะ
ผมบอกว่าผมไม่ฝักใฝ่การปฏิวัติรัฐประหารหรอกแล้วผมก็ว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่2475อันนี้ ไล่เรื่อยมาผมก็มีรายละเอียดของผมถูกไหมครับแต่ว่า
พูดแต่ไหนแต่ไรมาอืมอืมเข้าใจ
คนเอาสองอย่างนี้มาปนกันนะ
ครับ
ว่าการที่ผมบอกไม่เอาประชาธิปไตยคือผมจะเรียกให้มีการปฏิวัติสมมุตินะว่าผมจะเรียกให้มีการปฏิวัติ ผมเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าน่าเสียดายวันนั้นกปปส.ลงจากเวทีทำไม
อืม
ในเมื่อเรียกร้องจะมีการปฏิวัติภาคประชาชนเราต้องปฏิวัติกันเองไม่ใช่เอาอาวุธมา
หมดแรงอาจารย์ ใช่ใช่วันนั้นเขาจะปฏิวัติประชาชนแต่สุดท้ายมันไปไม่ถึง
ใช่ไหมครับถ้าจะปฏิวัติคือต้องปฏิวัติแบบนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าใครมาถามผมนะ
อืม
ทำไมผมต้องใช้รถถังด้วยล่ะ
อือฮึอือฮึ
ถ้าสมมตินะถ้าสมมติผมคิดจะปฏิวัติว่า ประชาธิปไตยมันชั่วละสมมตินะมันชั่วจริงนะไม่ใช่เรื่องอื่นนะ
ครับ
ถ้าเป็นคนชั่วก็ไปจัดการคนดิก็ผมถามอยู่ว่าถ้าประชาธิปไตยมันชั่วแบบนี้เลิกประชาธิปไตยมันคำตอบง่ายๆนิดเดียวถ้าคุณตอบผมว่าคนต่างหากที่ชั่ว
อืม
ก็ไปแก้ที่คนแต่คนกลับพากันอยากเล่นใหญ่ด้วยไงคือนึกออกไหมพอผมจุดพลุปั๊บคนทั้งหลายก็อยากเล่นใหญ่ไง
อืม ฮะ ฮะ อ๋ออ๋อ
เพราะว่าพอมีคนจุดพลุขึ้นฟ้าเนี่ย
ครับ
พอคนจุดพลุขึ้นฟ้าหนึ่งคนนะคุณวัฒนพงศ์
ครับ
อยากทำให้ได้แบบเขาเนี่ย
อ่ะ
ทำไม่ได้ละเพราะฉะนั้นก็ต้องติติงพลุไม่สวยพลุไม่ดีพลุแบบนี้จริงไม่ได้มันยิงแบบนี้ผิดกฎหมายว่าไปเรื่อยไง
เออเออ เออ
โดยที่ไม่มองว่าเขายิงพลุขึ้นฟ้าเนี่ย
อืม
เขาแค่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องที่จะต้องกระตุกต่อมเตือนกัน
อือฮึอือฮึ
เงยหน้าขึ้นฟ้าเสร็จแล้วเห็นความแจ่มจรัสกลับลงมามองตัวเอง ไส้กลวง
อืม
ในเน่าก็ต้องแก้ไขสิก็แค่นั้นแหละแล้วผมไม่ได้สนใจผมบอกแล้วผมไม่ได้สนใจเลยนะว่า
อ่า ครับ
คุณจะมีปัญหาอะไรกับผมเหมือนคุณวัฒนพงศ์บอกว่า ผมจะเล่นใหญ่ถ้าผมจะเล่นใหญ่ถึงขนาดปฏิวัติผมก็ไม่ปฏิวัติแบบเอารถถังมา
ฮะ
และผมก็ไม่ต้องไปเขี่ยให้เอารถถังมาด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับการทำแบบนั้น
อืมอืมอืม
ถ้ามันจำเป็นถึงที่สุดจริงนะมันมีวิถีที่มันจะใช้อะไรแบบนั้นบ้าง
ครับ
นะมันอาจจะมีความจำเป็นยิ่งยวดในบางกรณีอันนี้ไม่เถียงกัน
อือฮึ
พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยกับการปฏิวัติรัฐประหารแล้วผมก็บอกมันตลอดว่า คุณเข้าควบคุมหรือเข้า รักษาความสงบเรียบร้อยได้บ้าง
อืมอืมอืม
แต่คุณต้องไม่เข้าบริหารราชการแผ่นดินเองผมพูดอย่างนี้มาช้านานแล้ว
อืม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 
ถูกไหม คนเอาสองอย่างนี้มาปนกัน
ครับ
ก็ผมชวนว่าถ้าเกิดระบอบไหนระบบใดมันชั่วก็เลิกมันไปแต่ถ้าไม่ใช่อะไรที่ชั่วก็ไปแก้ตรงนั้นสิ กลับเอามาผูกโยง
อืม ฮะ
ทั้งที่ผมว่าพลเอกประยุทธ์อยู่เปล่าๆคนยังมาคิดกันได้ถูกไหมครับ
ฮะ
และไอ้พวกประเภทแบบ พูดอย่างทำตนตั้งเป็นเจ้าสำนักแล้วก็ว่าคนนี้คนนั้นเพื่อที่จะวางตัวเป็นใหญ่ทำตัวอยู่เหนือใครเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่อยากเรียกเจตเป็นอาจารย์ไม่ต้องเรียกสิเรียกผมไอ้ก็ได้ ผมไม่ได้เดือดร้อนเลย
<chuckles> เข้าใจอาจารย์เข้าใจรู้ด้วยว่าใครเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณอะไรสามสีสามนิ้วอะไรสักอย่างอ่ะคุณต้นตำรับสามสีสามสามสาม
ถูกไหมแล้วก็ไอ้พวกคนที่แบบไปนั่งคุยกันด่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้ข้างหลังคุณมีเสื้อตัวสีแดงและเป็นรูปคุณทักษิณชูมือใครเขาก็รู้ว่าคุณเป็นใคร
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ
คุณทำอะไรให้ใครถูกไหม
เข้าใจเข้าใจเอาแต่อาจารย์เจตก็ฟังได้เนี่ยขอต่อยสักคำถามเดียวอาจารย์ครับดังนั้นคือคำถามเดียวหมายถึงว่าหลังจากอาจารย์เจตจุดพลุแน่นอนได้กระแสตามที่อาจารย์อยากได้เรียกว่าสื่อมวลชนกระแสหลักก็ต้องตามสัมภาษณ์แทบจะทุกสีทุกด้านทุกมุมทุกแนวคิดทีนี้อาจารย์เจตกำลังจะพาไปไหนคือ มีอะไรในใจเพื่อจะเขียนขึ้นมาใหม่ไหมคือจะแก้ประชาธิปไตยที่มีอยู่ให้มันเต็มที่สมบูรณ์แบบคือเพื่อจะไม่เอาไส้ในไส้เน่าไม่เอาหรืออาจารย์อยากจะ
ครับ ครับ
กลับด้านหรือชวนกันคิดระบอบไหนแล้วก็จะสร้างระบบยังไงเพื่อจะรองรับให้มันเกิดสิ่งนั้นคืออาจารย์เจตกำลังจะพาไปไหน
ครับจริงๆผมจะชวน3เรื่องนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยมาดูซิว่าไอ้ระบอบตามก้นฝรั่งเนี่ย เอาชื่อเรียงเสียงไรก็แล้วแต่คุณจะมาเถียงกับผมว่ายังไงก็ต้องชื่อประชาธิปไตยไม่ว่าอะไรกัน
อือฮึอือฮึ
ไอ้ตัวไส้ในมันคืออะไรเนี่ยที่เป็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ที่จัดวางกันจนกระทั่งนักการเมืองมันเห่อเหิมมันฟุ้งเฟ้อมัน ไปไกลจนกระทั่งมันรู้สึกว่ากร้าวเหลือเกินทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้อานัตของกูหมดนี่หมายความว่านักการเมืองทุกคนรวมกันทั้งหมดทุกพรรคนะ
อือฮึ
เพราะว่าต่างคนต่างก็ปล่อยคุณทักษิณต่างคนต่างก็ ปล่อย อะไรอะทางฝั่งภูมิใจไทยต่างคนต่างก็ปล่อยทางฝั่งประชาชนนะไม่ได้มีใครดึงกระตุกใครมากเลยนะ
ฮะ ฮะ
ผมชวนคิดตรงนี้ว่าประชาธิปไตยแบบนี้เนี่ยจะปล่อยให้มันอยู่ไปและที่เราเทียบกันกับอเมริกาเมื่อสักครู่ก็คือว่า บ้านเมืองเขาเปลี่ยนได้นะ
อืมอืม
แต่ที่เราพูดเรื่องความรับผิดชอบอย่างเช่นญี่ปุ่นถ้าเกิดเขามีอะไรรู้สึกว่าเฮ้ยมันบิดพลิ้วไม่ได้ทำให้ประชาชนเราลาออกเว้ย อังกฤษก็เป็นอะไรแบบนี้เนี่ยชวนคิดเรื่องนี้อันที่หนึ่งถูกไหมครับ
อืมอืม
อันที่สองก็จะกระตุกว่าเอาประชาธิปไตยที่บอกต้องมีรัฐธรรมนูญต้องมาจากการประชาชนเขียนกันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย
อืม
เหมือนท่านพุทธทาสได้เคยบอกถ้าประชาชนมันพากันไป
อืมอืม
ทำกันชั่ว
อืม
ท่านบอกว่ามันไม่ใช่ว่าประชาชนเป็นใหญ่นะ
อืม
ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่นั่นหมายความว่าประชาชนโดยทั่วไปต้องได้ผลประโยชน์ที่แท้จริงไอ้เขียนรัฐธรรมนูญแล้วไปพากันมาเขียน
อ่าเข้าใจ อ่าได้ประโยชน์ ครับ
ไอ้จะไปประชามติกันมาเพื่อที่จะเอาไอ้สสรแบบผ่านการเลือกตั้งมาร่างรัฐธรรมนูญกันเนี่ย
ฮะ
ท้ายที่สุดมันก็รัฐธรรมนูญขี้เปล่ารัฐธรรมนูญที่มันไปส่งเสริมไอ้พวกพรรคการเมืองนักการเมืองไอ้พวก ที่มันอยากแต่จะบอกว่าประชาธิปไตยเป็นแบบนี้เว้ยกูก็จะเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้แล้วก็เข้าข้างตัวเองถูกไหมครับ
อืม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 
อันที่สามก็คือว่าจะชักชวนประชาชนทั้งหลายลุกขึ้นมาว่า ทำไมเราไม่ช่วยกันคิดทำไมเราต้องไปเอาแต่คนนั้นคิดคนนี้บอก
ฮะ
ฝรั่งว่าญี่ปุ่นทำ เรามานั่งช่วยกันคิดแล้วเราหาวิธีในการที่ประชาชนจะได้สารเสวนา จะมี การนั่งลงคุยถูกไหมครับแล้วมันผ่านประชามติแบบไม่ต้องไปหย่อนบัตรมีวิถีในการคุยกัน
อืมอืม อืมอืม
นะ มีทางในการปรึกษาหารือกันเป็นสาธารณะแต่ละเรื่องค่อยๆคุยกันแล้วเราก็จะได้เรื่องนั้นอ๋อเข้าใจแบบนี้แล้วก็ไปแก้เรื่องนั้นในรัฐธรรมนูญถ้ามันยังไม่ดีพอ
อืมอืม
ถ้ามันดีแล้วก็ไปผลักดันให้มันเกิดประโยชน์โพดผลขึ้นมาผมจะชักชวน 2-3 ข้อนี้แหละครับว่า
โอ้
ตื่นรู้กันสักทีนึงพวกเรา
อ้าวทำเล่นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เจือสมไปกับเรื่องแก้รัฐธรรมนูญพอดีอาจารย์เจไม่ได้มาแบบเรียกได้ว่าไม่ได้หลงทางมาอาจารย์ตั้งใจมาว่ากันเอาละครับเข้าใจแล้ว
ใช่แล้วคนมาบอกผมนะว่า ทำไมไม่อธิบายอย่างนี้ผมก็บอกว่าจริงๆผมพูดได้ยาวกว่านั้นนะผมพูดยาวกว่านั้นก็ได้นะ
เข้าใจแล้ว ต้องจุดพลุก่อนเพื่อเรียกร้องความสนใจ
แต่ผมไม่ต้องจุดพลุเนี่ย มันต้องจุดพลุถ้าเกิดไม่ต้องเสียเวลามากนะ
ครับ
จุดพลุใหญ่ๆขึ้นไปสูงๆแล้วก็ออกเป็นหลายๆชั้นสวยๆแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เออสวยซะด้วยพลุวันนี้ เข้าใจแล้วอาจารย์
หรือถ้าเกิดจะยิงระเบิดเนี่ยนะมันต้องระเบิดทีนึงคือแบบ ตกใจอ่ะ
โอ้ต้องระเบิดตกใจหน่อยเป็นระเบิดตัวแม่เอาละครับระเบิดตัวพ่อว่ากันเอาละครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณเข้าใจตรงกันไว้ก่อนขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก 105 Smile Thailand